มาสวัสดีครับผม มาพอนี่เช่นเคยครับผม หมูน้อยคนต่อนกตกปลาพี่น้องมื้อนี้เอาเจ้าเทอร์โบออกมา ปักขึ้นเรียบร้อยครับผม มารอหลุนรอเบิ่งน้ำกันครับผมบ่ได้ตั้งกล้องครับมื้อนี้ ว่ามันสิมานว่ามันสิคันให้บ่บุ นี่แหละครับมองซีรีส์เฮาก็สินั่นแหละต้นม่วงกันนะครับผม ไปครับผม ปล่อยตัวเรียบร้อยครับผม ไปครับผมหลุนน้ำกัน ขันแล้วครับผมเจ้าเทอร์โบ ขันแล้วขันแล้ว ไป นั่งก่อนครับบัดนี้ รอหลุนน้ำกันครับผม โอ้ยพี่น้องนกป่า เนาะครับอยู่ปลายต้นบก นี่ครับอยู่ต้นนี้ครับ นั่นแหละครับ นี่เจ้าอ่างอยู่สินี่ครับเจ้าอ่างเออเจ้าเทอร์โบ อยู่ ตรง ไหนล่ะ ตรงไหนวะ ประมาณกลางต้นบกนั่นแหละครับผม ต้นบกตัวนี้แหละ อยุ่มต่ำนะครับ หลุนน้ำกันครับครับผมว่าสิลงวะ ไปครับผม ลงแล้วครับผม โอ้บินมาหนีพี่น้องบินมาทางนี้ บ่ บ่ยอมตีครับ นกตัวนี้รู้ดีครับพี่น้อง นี่ครับเสียงครับเสียงเสียงหน่อยครับเสียงหน่อย กำลังขันยางไปครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ตรงหญ้าเขียวๆนี่นะครับ เจ้าเทอร์โบกำลังดึงเอาอยู่ หลุนน้ำกันให้เขาครับผม มาอีกครับ บินไกลหัวไปแล้วครับ คู่หนึ่ง หลุนน้ำกันให้เขาครับผม มาสองตัวครับพี่น้อง มาตัวนี้ครับตัวหนึ่ง มาตัวนี้สองตัวครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นแห่ง เนี่ยต้นแห่ง เฮ้ย คันนะครับตัวนี้คันนะครับผม มึงเจ้าเทอร์โบจีดึงเอาไว้ด้วยพี่น้อง หลุนน้ำกันนึกเอาหรอครับผม โอ้ยพี่น้อง คือสิบ่คือละคำล่ะ เทอร์โบกับบ่คันครับผม เขาลงใส่เดียวโดนกู้เอาข้าวเดียว มานี่ สองตัวนึงบินมา เขาอุ้มนี่ครับมานอน มันก็เลยเงียบเลยครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งว่ามันจิถือคือมันหลุด ไปครับผม เนี่ยพี่น้อง นกป่านอนตัวนี้ครับนกป่า นอนอยู่ตัวนี้แล้วท่านได้ออกอยู่ เนี่ยครับเจ้าเทอร์โบ เงินหมดแดงงองกันหนึ่งเลยพี่น้องคือมันถือขึ้นจากความวู <laughs> เอ้ยลงมา ท่านได้คู่ใส่อยู่ไหมพี่น้องเจิดขึ้นเลยว่าไหมจะได้ครับ ขาท่านได้แตะพื้นอยู่ไหม ก็ตาดีตายมันเถอะวะ จังมันเห็นว่าแปลนครับพี่น้อง เนี่ยครับเจ้าเทอร์โบ ยังไงลูก ถือบ่ หึ เขาก็ไปไว้เด้ลงแล้ว โอ้บ่ได้แตะหอดพื้นเลยพี่น้อง ขึ้นก็บ่เป็นหยังจักอัน อืม โอ้หมดแดงพี่น้องให้พ่อนบ่คันละหมดแดงยองมัน ลงมานี่ล่ะพี่น้อง เอาบ่ถือขึ้นจักอันเด้ ปักขึ้นสิบเก้าหลักเนาะ หมดแดงยอง ไปพี่น้องขออนุญาตเก็บนกก่อน ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามมาเลยน้ำเลยครับเด้อเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำพี่น้องกดติดตามนำเนี่ย ก็บ่ได้บ่หมานอีกคือเก่าแล้วครับผมไปครับผมกลับบ้านค่ำแล้ว